ำลังกินนะครับผมเนี่ย อ่อนๆเลยนะครับผม สวัสดีท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันคลิปสอง ที่ผมบอกจะนึ่งมิ้มนะครับมีชายผึ้งหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะล้างเอาไข่ผึ้งออกนะครับ แล้วก็ใส่ข้างบนนะครับผม เนี่ยนะมีไม่เยอะนะครับผมช่วงนี้ไปดูผึ้งไม่เจอตัวผึ้งมันหนาวนะครับผมแต่เนี้ยผมแช่ไว้นานเห็นป่ะเพื่อนๆน้องๆมันมันไม่ดำเห็นไหม แต่ไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะ เอาขี้ผึ้งออกให้เหลือแต่ตัวหนอนนะครับ เนี่ยครับ ได้มาแล้วผมอันนี้คือผมไปแกะ เอาขี้ผึ้งออกนะครับเนี่ยครับแช่ไว้นานไม่ไม่ดำนะครับแช่ให้เย็นถึงนะครับผมทีเนี้ย ก็ใส่พริกไทยรสดี <laughs> นะครับห่อใบตองก็ได้หรือว่าจะใส่เนี่ยวางข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็เป็นผึ้ง ผมให้ดูนะ มันจะมีผึ้งแดงเห็นไหมแล้วก็ผึ้ง ผึ้งแดงยังอ่อนอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ผึ้งขาว มันจะมีเป็นตัวกดอกเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่าพอกินได้อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำนมทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ แล้วอีกทีหนึ่งท่านใดสนใจอย่างเงี้ยนะครับติดต่อที่เพจหญิงพลอย ตีผึ้งนะครับผมสั่งจองไว้ก่อนนะครับหลังปีใหม่ว่ากันนะครับผมเนี่ยนะ ก็ผมจะสะสมไว้นะครับผม เนี่ย หมดเนี่ยหกร้อยรวมส่ง มีหลายท่านถามว่าขายแพงไหมขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หกร้อยรวมส่งนะผมทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีแล้วก็ <laughs> อิจิรินี่อันหนึ่ง เนี่ยนะครับ ในนี้น้ำน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยมีน้ำทั้งนั้นเลยก้อน ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนี่ย ไปนึ่งผึ้งกันครับผม เห็นไหมขาวโป๊ะเลยไม่ไม่แก่นะ เนี่ยครับ รสดีนิดพอจะทานะเดี๋ยวจะเค็มจัดนะ อิจิริ โอ้โหแค่นี้สุดยอด เดี๋ยวทีนี้ตัวหนอนผมจะใส่ เอาวางข้างบนดีกว่า เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ข้างบนเนี่ยครับ จะหล่นไหมเนี่ยเพื่อน หล่นนะ เนี่ยครับ ไปครับผมลงเตานึ่งนะครับ นี่ครับผม เนี่ยครับผมกำลังหวานเลยนะครับ แบบนี้นะครับสุกแล้วนะครับผมถ้าถ้าสุกเกินกว่านี้หรือว่าปล่อยให้มันจนแห้งนะครับ มันจะเหี่ยวเหี่ยวนี่หมายความว่าแฟบไปเลยนะครับผม อย่างเงี้ยกำลังกินนี่มิ้มนะครับ ถึงไม่ใหญ่เหมือนผึ้งแต่ก็อร่อยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ส่วนผึ้งที่ผมเคาะเนี่ยนะครับ นี่อีกหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็นี่ก็มิ้มเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับก็กำลังกินนะครับผมเนี่ย อ่อนๆเลยนะครับผม